ปี 49 เริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยปั๊บเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลศิริราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมด ไปเสร็จแล้วก็ไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะโทรหาพี่น้องๆบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นระยะสุดท้ายแล้วนะ ให้พี่ๆน้องๆมารับกลับบ้านแล้วกัน แต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะคิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะ คิดจะผูกคอตายนะ เรายังคิดอยู่ว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นแต่ยังคิดอยู่ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเซนิทีนให้ผมไปทานจากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่29โลมันจะรอดเหรอ แล้วที่บ้านเสียก็ทำเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดทานแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ย ก็ดีขึ้นจากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี49ตอนนี้ก็58ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมสามารถป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับ เพราะเราใกล้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ย มีความสุขแล้วทุกวันนี้
ป้าดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพ.ศ. 38ป้าดวงก็ไปตัดตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่มาปี 42 มันเข้าปอดเนี่ยแล้วทีนี้ทะลุลงมดลูกค่ะตอนนี้ก็ไปเจาะตรงนี้ค่ะเจาะที่ตรงท้องอ่ะใช้กล้องเข้าไปเจาะต้องไปเปิดหน้าท้องค่ะเปิดหน้าท้องออกมาเลือดไหลเป็นทางเลยค่ะป้าดวงให้คีโมแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอดส์ป้าดวงเหลือ22 โลหน้านี้ไหม้เป็นแผ่นเลยป้าดวงคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาผ่าเปิดหน้าท้องปี 47 ใช่ไหมคะลูกสาวก็พาขึ้นไปบ้านนอกแล้วไปให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ป้าดวงก็นอนรถกระบะไปเลือดก็ไหลเต็ม หลวงพ่อน้ำตาไหลเลยหลวงพ่อที่บ้านป้าดวงอ่ะเขาบอกว่าโอ้ย มึงไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยคือไม่รอดแล้วเราพูดแล้วมันขนหัวลุกท่านก็รดน้ำมนต์ให้แล้วก็กลับลงมาเพราะลูกสาวดีมากถ้าไม่ได้ลูกดีก็ตายเพราะป้าดวงรักษาหมดเป็นล้านแล้วได้มีผู้แนะนำว่ามีอาหารเสริมลูกเขยมาซื้อไปป้าดวงอัดเลยวัดแล้วคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วได้ตัวนี้ไปกินอาทิตย์เดียวป้าดวงรู้สึกลุกขึ้นไม่น่ามืดแล้วปากรู้สึกว่าจางลงแผลที่เป็นขาวๆลอกๆมันจะแดงแล้วตอนนี้ป้าดวงกินข้าวต้มได้ถ้วยหนึ่งละแต่ก่อนกินไม่ได้กินได้แต่น้ำลุกไม่ได้หน้ามืดพอมาถึงปี 48 กลับไปหาหมอคนที่บอกว่าป้าไม่รอดเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยคนที่ตัดนมพร้อมกันตายไปหมดแล้วป้าดวงก็เลยบอกเลยบอกคุณหมอว่าเนี่ยไปทานอาหารเสริมตัวนี้เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาบอกทานไปต่อเพราะหมอเนี่ยเขาจะรักษาไปตามอาการเขาจะไม่รับรองว่าเราหายรักษาไปตามอาการของหมอจริงๆพูดได้เลยพศ48พศ49ป้าดวงก็หาหมอตลอดเดี๋ยวนี้หมอก็นัดอีกอยู่เนี่ยพอไปปี50แต่ไปเช็คหมดเลยค่ะ มดลูกก็ต้องใช้เหล็กเข้าไปสอดดูว่ามันมีเชื้อมะเร็งไหม 100% หมอให้ 100% เลย จนตอนนี้มันสุดยอดอะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้
ชื่ออังควิภักดิ์พัลดาพิสุทธิ์นะคะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่3ค่ะ ตอนที่เริ่มมีอาการก็คือมันเป็นไตที่ข้างลำตัวนะคะ เป็นเหมือนก้อนแข็งๆ จนแบบว่ามาถึงประมาณอีก6เดือน 6 เดือนเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะเจ็บเสียวแป๊บๆขึ้นมาเหมือนคนเป็นโรคหัวใจนะคะ แล้วก็เลยไปหาหมอตรวจอีกทีนึง ก็ให้หมอคำให้ ปรากฏว่าหมอคำแล้วเจอเป็นก้อนนะคะแต่ว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็เลยนัด ให้ตัดชิ้นเนื้อ เอาไปเข้าห้องแลบดู ก็ผลปรากฏว่าคือเป็นเนื้อไม่ดีอะค่ะ หมอก็เลยนัดตรวจอีกทีนึงก็คือไปทำเมมโมแกรม ผลปรากฏว่าเป็นเมมโมแกรมออกมาเนี่ยมันเป็นตามที่คุณหมอบอกคือเป็นระยะที่2 หมอก็เลยผ่าตัดเลยเดือนกรกฎาคมคือเคลียร์คิวทั้งหมดเลยผ่าตัด หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเนี่ยพอแผลอะไรเริ่มแห้งแล้วก็ส่งตัวต่อไปรักษาที่สถาบันมะเร็ง ก็คือไปวางแผนการรักษาที่นู่นก็มีการให้คีโมทั้งหมด 8 ครั้ง แล้วก็ฉายแสง 25 ครั้ง ก็รักษาประมาณ 2 ปีครึ่ง ก็ follow มาตลอดทุกปีก็ไม่มีอาการอะไรปกติ พอมาเมื่อปี 58 เนี่ยมันก็มีการที่ตรวจประจำปีอยู่แล้ว มีการเอ็กซเรย์ปอด แล้วปรากฏว่าเจอจุดดำที่ปอด คุณหมอก็นัด อีกเดือนนึงให้มาเอ็กซเรย์ปอดใหม่ เราก็ คิดอยู่ตอนนั้นว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าในช่วงระยะเวลา1เดือนอย่างเงี้ย เราจะใช้ยาอะไรที่สามารถที่จะไปฆ่าเชื้อมะเร็งได้ ก็นึกถึงพี่คนหนึ่งคือพี่ชนิตาคลังแสงนะคะที่เขาเคยแนะนำให้เราทานเซนิตินมาก่อน แต่ตอนนั้นน่ะเรายังไม่เข้าใจว่า เซนิตินมันช่วยด้วยเรื่องอะไรบ้าง เราก็เลยไม่ได้สนใจ แต่ตอนนี้เริ่มสนใจแล้วเพราะว่าเวลาเรามีไม่มาก ที่เราจะต้องมาตรวจกับหมออีก1เดือน เราก็เลยให้พี่เขา จัดเซนิตินมาให้เรา5สีเลย เราก็กินไปมื้อละ2เม็ด นะ2 เม็ดกินประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ2 ชุด ปรากฏว่าเวลาเราไปเอ็กซเรย์ที่ปอดปุ๊บแบบมันไม่มีแล้ว จุดที่ปอดอะไม่มีหมอก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นผลแลบผิด หรือเพราะว่าผลจริงๆแล้วตอนที่ตรวจเจอผลแลบมันโชว์อยู่แล้วว่ามันมีจุด แต่ตอนนี้ผ่านมา1 เดือนเนี่ยเราไปทำอะไรมามันไม่มีจุดแล้ว หมอคิดว่าผลแลบมันคงปิดคงจะผิดอ่ะไม่เป็นไรก็คือจบไป หลังจากนั้นก็คือก็ follow มาตลอดก็ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นปกติหมดแปลกใจค่ะคือ Cenitin เป็นอะไรที่พอทานไปแล้วมันประหลาดนะคะประหลาดใจแล้วสุขภาพอย่างอื่นก็ดี ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่เฉพาะมะเร็งอย่างเดียว ตั้งแต่ทาน Cenitin มา2 ปีครึ่งไม่เคยเป็นหวัดเลยค่ะ เราทดลองได้เพราะว่าเลยเคยทดลองกับตัวเองคือไม่ได้ทาน Cenitin 2 เดือนเนี่ย แต่เรากลับมาเป็นหวัดอย่างเงี้ยมันหายนาน นานกว่าจะหายค่ะแต่พอเรากลับมาทาน Cenitin ใหม่เนี่ยร่างกายเราแข็งแรงอ่ะเราทดสอบกับตัวเองมาแล้วค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ